สพป.อุดรธานีเขต1แถลงข่าวการจัดการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต1นางชฎากรบรรเลงรมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต1เป็นประธานในการแถลงข่าวการจัดงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 พร้อมด้วยดร.สุภชัยโถบำรุงนายสาครเสียงเย็นนายสวัยพังคบุตรรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต1แถลงข่าวโดยมีนายนิทัศน์น้อยจันอัดรองนายกเทศมนตรีนครอุดรธานีผู้บริหารระดับเขตพื้นที่การศึกษาครูบุคลากรและสื่อมวลชนร่วมงานในการแถลงครั้งนี้ครับ การจัดงานครั้งนี้เพื่อให้ครูนักเรียนได้พัฒนาทักษะด้านวิชาการวิชาชีพซอฟต์พาวเวอร์สาขาดนตรีกีฬานาฏศิลป์ศิลปะการแสดงเพื่อให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเห็นคุณค่าและเกิดความภาคภูมิใจในความเป็นไทยรักและหวงแหนมรดกความเป็นไทย ทั้งนี้นักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมจะได้รับการพัฒนาทางทักษะอย่างรอบด้านมีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้และได้รับการพัฒนาองค์ความรู้มีความตื่นตัวค้นคว้าหาความรู้นวัตกรรมใหม่ๆมองเห็นช่องทางในการทำมาหากินนำไปเป็นวิชาชีพติดตัวสร้างรายได้จุนเจือครอบครัวรู้จักการใช้ชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวทางของในหลวงรัชกาลที่ 9 และพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 โดยปีนี้จะดำเนินการแข่งขันสิ้นสุดที่ระดับเขตพื้นที่การศึกษาซึ่งการแข่งขันจะมีขึ้นในวันที่ 25 ธันวาคม 2567 ณ โรงเรียนบ้านหมากแข้ง
สำหรับการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนปีการศึกษา 2517 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต1นะคะสำนักงานเขตพื้นที่ก็คาดหวังว่ากิจกรรมนี้จะเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของนักเรียน ครูบุคลากรทางการศึกษา ให้สามารถที่จะมีเวทีในการแสดงศักยภาพของผู้เรียนได้อย่างหลากหลายกว้างขวางขึ้น และจะเป็นงานที่ประชาสัมพันธ์ถึงความรู้ความสามารถของนักเรียนให้แก่ประชาชนทั่วไปได้เห็นถึงศักยภาพของเด็กอุดรธานีเขต1ค่ะ
ในส่วนของเทศบาลนครอุดรธานีนะครับ โดยท่านดร.ธนดรพุทธลักษณ์นะครับ ก็ยินดีจะสนับสนุนในเรื่องอำนวยความสะดวกนะครับ ไม่ว่าจะสมมติว่าต้องการเช่นรถสุขาเคลื่อนที่นะครับ หรือว่าต้องการฝ่ายรักษาความปลอดภัยของเราซึ่งมีทั้งเทศกิจนะครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความปลอดภัย อันนี้ก็ยินดีสนับสนุนการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรม ของ